ตอนที่สองร้อยสิบเจ็ดพวกเจ้ายังมิมีคุณสมบัติเพียงพอ ทันใดนั้นหัวหน้ารวมทั้งผู้แข็งแกร่งมากมายของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณแม้กระทั่งบรรพบุรุษท่านนั้นแห่งเผ่าจิ้งจอกวิญญาณเองก็รีบเดินออกมาเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นเหตุใดพวกเจ้าถึงได้สะบักสะบอมกลับมาเช่นนี้ฮะ ถูซานเหยากวาดตามองปีศาจในเผ่าที่มีหน้าตาบวมปูดท่าทางบอบช้ำพลางถามออกมาเสียงเข้ม ในตอนนั้นเอง ท่านหัวหน้าท่านมิรู้อะไร บุรุษหนุ่มที่มีใบหน้าหล่อเหลาแต่กลับมีสภาพยับเยินอย่างมากเม้มริมฝีปากก่อนจะเอ่ยว่าตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นคราก่อนตอนนี้ปีศาจเผ่าพยัคฆ์ดำต่างก็คอยรังแกเผ่าจิ้งจอกวิญญาณของพวกเรา ขณะอยู่ในเขตชิงชิวนั้นยังมิเท่าไหร่แต่เมื่อออกไปนอกชิงชิวปีศาจของเผ่าพยัคฆ์ดำรวมทั้งพวกปีศาจที่สนิทชิดเชื้อกับเผ่าพยัคฆ์ดำมิเพียงตั้งใจกลั่นแกล้งเผ่าของเราอีกทั้งหากพวกเราโต้ตอบเมื่อใดก็จะถูกพวกมันรุมทันที ที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเขาต่างริษยาใบหน้าของเผ่าเราจึงมักจะลงมือที่ใบหน้าของพวกเรา ทันทีที่บุรุษหนุ่มเอ่ยจบปีศาจในเผ่าที่ยืนอยู่ทั้งด้านข้างและด้านหลังของเขาต่างก็คร่ำครวญออกมาทันที ท่านบรรพบุรุษท่านหัวหน้าเผ่าผู้อาวุโสทุกท่านพวกท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเราด้วยนะขอรับ ใช่ขอรับเพื่อสืบข่าวคราวของหินหุ่นหยวนพวกเรามิได้หลับได้นอนกันทั้งคืนร่อนเร่ไปยังเผ่าต่างๆเพื่อสืบหาข่าวแต่สุดท้ายกลับพบกับความอัปยศต่างๆนานา ท่านหัวหน้าเผ่าน้องสาวทั้งสองของข้ายังถูกปีศาจตนหนึ่งของเผ่าปีศาจหมาป่าเพลิงลักพาตัวไปท่านต้องไปช่วยพวกนางด้วยนะขอรับ ท่านหัวหน้าเผ่าลูกพี่ลูกน้องข้าถูกผู้แข็งแกร่งตนหนึ่งของเผ่าปีศาจงูตาทิพย์เอาตัวไปแล้ว ขณะที่ปีศาจในเผ่าจิ้งจอกวิญญาณกำลังคร่ำครวญกันอยู่นั้น ดวงตาราชันทมินก็เย็นเยียบขึ้นมาโดยพลันก่อนจะแยกเขี้ยวพร้อมกับก้าวเดินไปด้านหน้า พวกเจ้ามิได้บอกพวกมันหรอกหรือว่ากำลังทำงานให้ข้าอยู่ ร่างของราชันทมินแผ่ไอพลังอันแข็งแกร่งออกมาก่อนเอ่ยขึ้นพร้อมกับกวาดตามองไปยังปีศาจทุกตน ปีศาจในเผ่าจิ้งจอกวิญญาณต่างก็เงียบลงทันที ราชันทมินมีชื่อเสียงฉาวโฉ่ในเทือกเขาแดนใต้เพียงใดพวกเขาย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจ เจ้าปีศาจที่ไร้ยางอายตนนี้ก่อนหน้านี้ยังได้บุกเข้าไปในสุสานของปีศาจเผ่าต่างๆนี่คือบัญชีแค้นเลือดชัดๆหากเอ่ยชื่อราชันทมินออกไปเกรงว่าพวกเขาคงมิมีชีวิตรอดกลับมาได้เป็นแน่ อีกอย่างพวกเขาก็มิใช่ตัวโง่หากบอกผู้แข็งแกร่งของเผ่าต่างๆไปว่าพวกเขากำลังทำงานให้กับราชันทมิน นั่นมิเท่ากับว่าทำให้ปีศาจเผ่าต่างๆเข้าใจว่าเผ่าจิ้งจอกวิญญาณยอมสยบให้กับปีศาจไร้ยางอายตนนี้หรอกหรือ เช่นนี้แล้วอย่าว่าแต่อยู่ในเขตของเผ่าอื่นๆเลยเกรงว่าแม้แต่ในชิงชิวของพวกเขาเองก็มิอาจเงยหน้าได้อีก ทว่าในตอนนั้นเองเด็กน้อยที่ยืนอยู่หลังสุดก็ได้เอ่ยพร้อมเสียงสะอึกสะอื้นขึ้นมา ราชันทมินพี่ชายทั้งสองของข้าเอ่ยชื่อของท่านขึ้นในยามคับขันแต่สุดท้ายสุดท้ายกลับถูกผู้แข็งแกร่งหนุ่มตนหนึ่งของเผ่าพยัคฆ์ดำเอาตัวกลับไปยังเผ่าพยัคฆ์ดำด้วย จากนั้นเด็กน้อยก็ร้องไห้จ้าขึ้นมาราชันทมินท่านต้องช่วยพี่ชายทั้งสองของข้านะพวกเขาทั้งสองต่างก็เคารพเทิดทูนท่านมาตลอด ราชันทมินชะงักไปทันที เขาคาดมิถึงว่าในเทือกเขาแดนใต้จะมีคนที่เคารพเทิดทูนเขาเช่นนี้ด้วย แต่สุดท้ายกลับถูกปีศาจของเผ่าพยัคฆ์ดำจับตัวไปเสียได้ นี่เท่ากับเป็นการตบหน้าราชันทมินชัดๆวินาทีต่อมาดวงตาของราชันทมินก็เย็นเยียบลงกว่าเดิมทั้งยังแผ่ไอสังหารอันน่าสะพรึงกลัวออกมาอีกด้วย ก่อนหน้านี้ที่ราชาทั้งเจ็ดแห่งเทือกเขาแดนใต้ล้อมสังหารข้าข้ายังมิถือโทษพวกมัน แต่คิดมิถึงว่าพวกมันกลับบังอาจถึงเพียงนี้คิดว่าข้าโกรธมิเป็นหรือเยี่ยงไรกัน ราชันทมินคิดเช่นนั้นแล้วก็หันไปกวาดตามองผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณก่อนเอ่ยเสียงเรียบว่าทุกท่านเผ่าพยัคฆ์ดำกล้าทำเช่นนี้กับเผ่าจิ้งจอกวิญญาณของพวกท่านวันนี้เห็นแก่หน้าของสือซานน้อยข้าจะไปขยี้เผ่าพยัคฆ์ดำแทนพวกท่านเอง ทันใดนั้นทุกเสียงในที่นั้นก็เงียบลงทันทีผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณต่างก็สบตากัน ขยี้เผ่าพยัคฆ์ดำ แม้เจ้าปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าพยัคฆ์ดำท่านนั้นจะดับสูญที่จงหยวนไปแล้วทว่าหลักฐานของเผ่าพยัคฆ์ดำนั้นยังคงแข็งแกร่งอยู่ อีกทั้งเผ่าพยัคฆ์ดำมิได้มีเจ้าปีศาจเพียงแค่เฮยฉางหลิงแต่เพียงผู้เดียวทว่ายังมีเจ้าปีศาจที่มีพลังแข็งแกร่งเหลืออยู่อีกถึงสามตน ส่วนราชันทมินถึงอย่างไรก็มีตบารมีเพียงเจ้าปีศาจเท่านั้น การจะขยี้เผ่าพยัคฆ์ดำช่างเป็นเรื่องที่เพ้อฝันสิ้นดี แต่แม้ราชันทมินจะมีตบารมีเพียงระดับเจ้าปีศาจทว่าผู้อาวุโสเย่ที่หนุนหลังของเขานั้นเป็นถึงยอดฝีมือที่มีอาจจะคาดเดาได้ บัดนี้หากเผ่าจิ้งจอกวิญญาณมิไปภายภาคหน้าหากราชันทมินมีอำนาจขึ้นมาด้วยนิสัยของเขาจะต้องคิดแค้นเผ่าจิ้งจอกวิญญาณเป็นแน่ แต่หากเผ่าจิ้งจอกวิญญาณร่วมมือด้วย ในช่วงเวลาสำคัญหากราชันทมินสู้มิไหวมีโอกาสแปดในสิบว่าเขาอาจจะหนีไปก็เป็นได้ เช่นนั้นมิเท่ากับว่าเผ่าจิ้งจอกวิญญาณจะลำบากมากขึ้นหรอกหรือ อีกทั้งหากเผ่าจิ้งจอกวิญญาณเผยท่าทีออกไป นั่นหมายความว่าเผ่าจิ้งจอกวิญญาณและเผ่าพยัคฆ์ดำจะกลายเป็นศัตรูกันอย่างเต็มตัว ถูซานเหยาคิดได้เช่นนั้นจึงเอ่ยขึ้นด้วยหน้านิ้วคิ้วขมวดว่าราชันทมินข้าว่าเรื่องนี้พวกเราต้องวางแผนกันให้ดีเสียก่อน ใช่ใช่เรื่องนี้ต้องวางแผนกันให้ดีก่อน ราชันทมินเรื่องนี้เกี่ยวข้องถึงหน้าตาของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณของเราปล่อยให้เผ่าจิ้งจอกวิญญาณของข้าเป็นผู้จัดการเองเถอะ มินานเหล่าผู้อาวุโสของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณต่างก็พูดเกลี้ยกล่อมขึ้น ในตอนนั้นเองถูซื่อที่มองอยู่ด้วยสีหน้าเย็นชาก็เอ่ยเสียงเข้มว่าเรื่องในวันนี้ยังจะต้องวางแผนอะไรกันอีกหากเผ่าจิ้งจอกวิญญาณของเรายอมถอยไปเรื่อยๆมีแต่จะถูกเผ่าพยัคฆ์ดำบีบมากขึ้นเท่านั้น ในเมื่อเป็นเช่นนั้นวันนี้ข้าจะไปคุยกับเผ่าพยัคฆ์ดำให้รู้เรื่อง ดี ราชันทมินหัวเราะออกมาผู้อาวุโสเป็นผู้ที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวจริงๆวันนี้ข้าจะไปขยี้เผ่าพยัคฆ์ดำกับท่านด้วยหากพวกตาเฒ่าแสงราชาขุนสาคูสารสอดมือเข้ามายุ่งหลักก็ข้าจะบดขยี้พวกมันด้วยมือของข้าเอง ถูซื่อยกยิ้มมุมปากขึ้นมิได้เอ่ยสิ่งใดออกมาอีก มินานลำแสงมากมายที่ห่อหุ้มไว้ด้วยอำนาจอันรุนแรงก็ทะยานสู่ฟ้าก่อนเหาะไปทางส่วนลึกของเทือกเขาแดนใต้ เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วยาม ราชันทมินถูซื่อรวมทั้งเหล่าผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณก็ปรากฏตัวอย่างด้านบนของอาคารโบราณหลังหนึ่ง ถูซื่อยังมิทันได้เอ่ยสิ่งใดราชันทมินกลับตะโกนอย่างมิเกรงใจใครว่า เจ้าแมวดำทั้งหลายออกมาหาความตายกันซะดีๆเหล่าผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณได้ยินเช่นนั้นมุมปากก็กระตุกทันทีสีหน้าเต็มไปด้วยความเอือมระอา ราชันทมินผู้นี้สมคำร่ำลือจริง ฮ่าฮ่า แม้จะมีนิสัยโอ้สามหาวแต่เมื่อพบศัตรูที่แข็งแกร่งก็สามารถหนีโดยมิสนศักดิ์ศักดิ์ศรีตัวเองแต่อย่างใด แต่บัดนี้กลับต่างไปผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณต่างมาที่นี่กันหมดหากเขาหนีไปมิเท่ากับพวกเขาจะต้องสู้กับเผ่าพยัคฆ์ดำจนตายกันไปข้างเยี่ยงนั้นหรือ เหล่าผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณคิดแล้วก็สบตากันเล็กน้อยก่อนจะมองแผ่นหลังของถูซื่ออย่างขัดใจ มิรู้ว่าวันนี้ท่านบรรพบุรุษไปโดนอะไรมา ถึงได้มาแก้แค้นในดินแดนของเผ่าพยัคฆ์ดำกับราชันทมินที่ไร้ยางอายตนนี้ สิ้นเสียงได้มิกี่อึดใจ ร่างเงามากมายก็กระโดดออกมาจากอาคารโบราณต่าง ฮ่าฮ่า เพียงพริบตาก็แน่นขนาดไปทั่วบริเวณ มินานร่างที่เปล่งแสงมากมายพร้อมกับถูกห่อหุ้มเอาไว้ด้วยพลังชั่วร้ายอันรุนแรง และไอปีศาจอันน่าเกรงขามพลันทยานขึ้นฟ้าก่อนจะหยุดยืนอยู่ตรงหน้าพวกราชันทมิน และผู้นำของคนกลุ่มก็คือ คนคุ้นเคยของราชันทมิน เฮยจวง ทว่าราชันทมินเพียงแค่ปลายตามองเหยจวงรวมทั้งผู้แข็งแกร่งนับร้อยของเผ่าพยัคฆ์ดำพวกเจ้ายังมิมีคุณสมบัติเพียงพอเรียกแมวดำเท่าอีกทั้งสามตัวของเผ่าเจ้ามาพบข้าด้วยสิ ราชันทมินฉีกยิ้มตรงมุมปากออกมาพลางเอ่ยอย่างวางอำนาจ